พี่มิ้นนารูโตะได้เป็นจูนินกับโจนินก่อนที่จะได้เป็นโฮคาเงะหรือเปล่า เห็นเขาว่ากันว่าคนที่เป็นโฮคาเงะถูกเลือกมาจากนินจาที่อยู่ในกลุ่มของนินจาระดับโจนินไม่ใช่เหรอ งั้นแสดงว่าก่อนที่นารูโตะจะมาเป็นโฮคาเงะ นารูโตะก็ต้องผ่านการเป็นจูนินกับโจนินมาก่อนใช่ไหม มาค่ะ มารวมพลกันโดยด่วนนะคะ ใช้คาถาอัญเชิญเรียกมากันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เพิ่งเคลียร์ประเด็นที่นารูโตะซ้ำชั้นหรือไม่ซ้ำชั้นกันไปหยกๆ พี่มิ้นก็เลยจะขอมาเคลียร์เรื่องนี้ให้จบเรื่องจบราวกันในคลิปนี้ซะเลย ทั้งนี้ก็อย่างที่พี่มิ้นได้เกริ่นไปเมื่อครู่นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจนถึงณตอนนี้ ประเด็นในเรื่องของการเลื่อนยศนินจาของนารูโตะก็ยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงกันในหมู่แฟนคลับนารูโตะหลากหลายกลุ่มยังไม่จบสิ้นสักที ซึ่งอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ด้วยความที่นารูโตะมันเป็นการ์ตูนที่มีสเกลเนื้อหาค่อนข้างใหญ่ มีปม มีประเด็นหลากหลายสาขาให้เล่นเยอะแยะ ก็เลยทำให้เป็นการ์ตูนที่มีทั้งเรื่องที่เคลียร์แล้วกับเรื่องที่ไม่เคลียร์ยังคลุมเครืออยู่มีมากมายทีเดียว ส่วนประเด็นในเรื่องที่นารูโตะได้เป็นจูนินกับได้เป็นโจนินหรือไม่นั้น พี่มิ้นขอยืนยันกันในคลิปนี้เลยนะคะว่านับตั้งแต่วินาทีที่หมวกโฮคาเงะถูกสวมลงบนหัวอุซึมากินารูโตะและทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 เป็นผู้นำสูงสุดแห่งหมู่บ้านนินจาโคโนฮะ ตั้งแต่วินาทีนั้นนารูโตะได้สร้างตำนานบทใหม่บนหน้าประวัติศาสตร์ของการเป็นโฮคาเงะนั่นก็คือการที่นารูโตะเป็นเกะนินคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เป็นโฮคาเงะเป็นผู้นำของหมู่บ้านและเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของนินจาทุกคนในโคโนฮะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่นารูโตะจะมารับตำแหน่งเป็นโฮคาเงะ นารูโตะยังคงเป็นเกะนินอยู่นั่นเอง แต่บางคนก็อาจจะแย้งว่า เอ้า ก็ไหนในอนิเมะนารูโตะตำนานวายุสลาตันตอนที่ 479 มันมีฉากหนึ่งอะที่คาคาชิบอกว่าจะแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนินไงล่ะ ซึ่งพี่มินไม่เถียงในจุดนี้นะคะ เพราะว่าฉากนี้มันมีจริงๆ โดยเป็นฉากที่ชิกามารุพานารูโตะมาที่โรงเรียนนินจาเพื่อพบกับคาคาชิและอิรุกะ ซึ่งณเวลานั้นคาคาชิได้เป็นโฮคาเงะเรียบร้อยแล้ว และเขาก็ได้มีคำสั่งที่จะแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนินของหมู่บ้านโคโนฮะ จึงต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการเลื่อนขั้นเป็นจูนินนั้นโดยปกติจะมีการแข่งขันเพื่อทดสอบความสามารถต่างๆของนินจาโดยจะเว้นช่วงไป 1 ปีบ้าง 2 ปีบ้างนะคะ และหากว่านินจาคนนั้นผ่านการทดสอบและเป็นที่ยอมรับเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นจูนิน ซึ่งระบบระเบียบแบบนี้ถือเป็นขั้นตอนปกติของการเลื่อนขั้นเป็นจูนินนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือการรับรองการเลื่อนขั้นเป็นจูนินโดยผ่านความเห็นชอบจากสภาระดับสูงหรือโฮคาเงะของหมู่บ้าน ยกตัวอย่างเช่นนาราชิกามารุที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่ประลองฝีมือแพ้ และสอบตกในการเลื่อนขั้นเป็นจูนินเหมือนกับพวกนารูโตะ แต่ทว่าในการแข่งขันรอบสุดท้ายซึ่งเป็นการประลองฝีมือกับเทมาริ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วชิกามารุจะเป็นคนที่ยกมือขอยอมแพ้ แต่ถึงกระนั้นในระหว่างที่ต่อสู้ชิกามารุได้แสดงศักยภาพของการเป็นนินจาอัจฉริยะ เป็นนักคิดนักวางแผนนักวิเคราะห์ที่โดดเด่นซึ่งถือเป็นความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนที่อยู่ในสนาม ทำให้ชิกามารุเป็นเกะนินเพียงคนเดียวในการแข่งขันครั้งนั้น ที่ถูกเสนอชื่อแต่งตั้งเพื่อเลื่อนขั้นให้เป็นจูนิน และในยุคสมัยต่อมานาราชิกาไดลูกชายของชิกามารุก็ได้รับการแต่งตั้งและเลื่อนขั้นให้เป็นจูนิน ภายใต้เงื่อนไขของการมีความสามารถที่เป็นที่ยอมรับเช่นเดียวกับพ่อของเขา โดยที่มันก็จะคล้ายกันกับกรณีของนารูโตะในตอนที่ 479 ที่คาคาชิซึ่งเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 6 ได้ใช้สิทธิ์ในการเป็นโฮคาเงะของเขาตั้งใจที่จะแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนินของหมู่บ้าน แต่ณตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่คำพูดปากเปล่าที่ไม่ได้มีการแต่งตั้งในทันทีเพราะคาคาชิเองก็ได้มีการกำหนดเงื่อนไขให้นารูโตะเอาไว้ด้วย ซึ่งเงื่อนไขที่คาคาชิได้กำหนดเอาไว้กับการที่จะแต่งตั้งนารูโตะให้เป็นจูนินนั้น ก็คือเขาต้องการให้นารูโตะนั่งติวหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้และหลักการทางวิชาการให้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากคาคาชิเล็งเห็นว่า แม้ว่าในตอนนี้ความสามารถในฐานะนินจาของนารูโตะไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยในเวลานี้ แต่การที่ในอนาคตเขาจะเป็นโฮคาเงะหรือเลื่อนขั้นเป็นจูนิน ก็จำเป็นที่จะต้องมีการเรียนรู้เรื่องหลักการของการเป็นผู้นำทีมให้มากยิ่งขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งถ้าจะให้เรียกว่าเป็นการติวหนังสือเพื่อเตรียมตัวในการทดสอบของภาคทฤษฎีก็ถือไม่ใช่เรื่องที่ไกลกันนักและแน่นอนว่าในวินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไรก่อนที่จะไปถึงขั้นที่ว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจูนินจริงๆ ตำนานราชา F4 อย่างนารูโตะก็ถึงขั้นที่จะวิ่งหนี เพราะไม่อยากที่จะนั่งติวหนังสือมากมายขนาดนั้น แต่เมื่อได้ฟังคำกระตุ้นของคาคาชิและคนอื่นๆ ที่ต้องการจะช่วยส่งเสริมให้เขาได้เป็นโฮคาเงะที่ดีในอนาคต นารูโตะจึงตัดสินใจยอมนั่งติวหนังสือกับครูอิรุกะแต่โดยดีแต่การที่นารูโตะยอมรับที่จะนั่งติวหนังสือกับครูอิรุกะแต่โดยดี มันไม่ใช่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด และการที่ได้เห็นฉากนั้นแค่ฉากเดียวจะมาเหมารวมหมดทุกอย่างว่าโอเคนารูโตะได้เป็นจูนินแล้วนะ ไม่ได้เนอะอย่าหาทำนะคะ เพราะเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น หากว่าคุณเป็นแฟนนารูโตะคุณจะรู้ว่านารูโตะเป็นอดีตเด็กเรียนที่ฟาด F มาแล้วหลายตัว ไม่ใช่คนที่จะมีแก่ใจมานั่งอินกับเนื้อหาในตำราในหนังสือวิชาการแบบสุดๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์คณิตศาสตร์หรือวิชาอะไรต่อมีอะไรที่จะต้องให้มานั่งเรียนซ้ำซากอีกรอบนึงด้วยลักษณะนิสัยของนารูโตะณตอนนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะกับเรื่องแบบนี้และเมื่อต้องมานั่งคลุกอยู่กับหนังสือตำราติดต่อกันหลายชั่วโมงสภาพนารูโตะก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ในตอนนั้นครูอิรุกะก็ได้ cheer up ให้นารูโตะพยายามเข้านะ เพราะว่าถ้านารูโตะเลื่อนขั้นได้เป็นจูนินแล้ว ในอีก 2 ปีข้างหน้าหากนารูโตะทำผลงานได้ดี เขาก็จะมีสิทธิ์รับการพิจารณาให้เลื่อนขั้นเป็นโจนินในอีก step ต่อไป แต่ทว่าหลังจากที่ต้องทนนั่งเรียนหนังสือใหม่อีกรอบไม่ทันข้ามวัน นารูโตะก็ทนต่อไปไม่ไหว พอเห็นว่านารูโตะในตอนนั้นดูท่าจะไม่ไหวแล้ว ครูอิรุกะก็เลยยกเลิกการสอนของวันนั้น และชวนนารูโตะไปกินราเมงกันต่อ ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้ของอนิเมะตอนที่ 479 ก็มีเท่านี้เลยค่ะ และก็ไม่มีคำตอบหรือข้อมูลปรากฏอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดเลย ไม่มีฉากไหนไม่มีซีนไหนที่ยืนยันได้ชัดเจนว่านารูโตะได้เป็นจูนินแล้วอีก 2 ปีก็ได้เป็นโจนินแล้วนะ และการที่อ้างว่านารูโตะได้เป็นจูนินหรือได้เป็นโจนิน โดยอ้างอิงจากบทสนทนาในฉากหรือเนื้อหาของอนิเมะตอนที่ 479 ที่ยกมาเล่าให้ฟังเมื่อครู่ ถือเป็นเพียงแค่การคาดเดากันไปเองของแฟนๆเท่านั้นนะคะ เพราะงั้นพี่มิ้นขอปัดตกนะคะ เนื่องจากเป็นข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างจะเลื่อนลอย และไร้ซึ่งหลักฐานข้อพิสูจน์ว่าหลังจากนั้นแล้วคาคาชิได้มีการเลื่อนขั้นให้นารูโตะเป็นจูนินแล้วจริงหรือไม่ เพราะว่าบทสนทนาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนิเมะตอนที่ 479 มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เนื้อหาหลังจากอนิเมะตอนนี้ก็ไม่มีตอนไหนเลยที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านารูโตะได้เลื่อนขั้นเป็นจูนินตามที่คาคาชิได้วางเงื่อนไขไว้ให้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นมันก็มีอะไรมากมายให้ต้องจัดการ โลกนินจาก็กำลังอยู่ในระหว่างที่ฟื้นฟูวางรากฐานใหม่ให้เข้าที่เข้าทาง นินจาได้เติบโตขึ้นมีภารกิจที่น่าสนใจให้ทำเยอะแยะ และด้วยนิสัยส่วนตัวของนารูโตะที่ไม่ได้เป็นเด็กที่ขยันเรียนหรือให้ความสนใจในการอ่านหนังสือหนังหามากนัก จึงมั่นใจได้ว่าหลังจากที่คาคาชิได้วางเงื่อนไขว่าจะต้องให้นารูโตะติวหนังสือต้องเรียนหนังสือก่อนที่เขาจะแต่งตั้งให้เป็นจูนิน คนอย่างเจ้านารูโตะมันไม่สนใจไปนั่งเรียนอะไรที่น่าเบื่อแบบนั้นแน่ๆนะคะ บอกเลยว่าโดดเรียนแน่ๆ และชิ่งด้วย เผลอๆฉากที่เห็นว่านั่งเรียนในอนิเมะตอนที่ 479 จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่นารูโตะทนนั่งเรียนอยู่อย่างนั้น ซึ่งนั่นย่อมทำให้เงื่อนไขในการที่คาคาชิจะแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนินเป็นอันโมฆะดูได้จากหลักฐานในหนังสือ Data Book นารูโตะฉบับ Official ภาคนารูโตะ The Last Movie ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเนื้อหาของ The Movie ภาคนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่สงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 ยุติมาแล้ว 2 ปีถ้าให้เทียบเคียงเวลาก็เท่ากับช่วงเวลาหลังจากที่คาคาชิได้แจ้งว่าเขาจะแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนิน และจากคำพูดของอิรุกะที่บอกว่าในอีก 2 ปีข้างหน้านารูโตะก็จะได้เป็นโจนิน ซึ่งถือว่าเป็นไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องที่ตรงกันพอดี และเมื่อผ่านมาแล้ว 2 ปีก็นี่ไง เมื่อเช็คดูข้อมูลโปรไฟล์ของนารูโตะปรากฏว่าข้อมูลในหนังสือเล่มนี้ ตรงช่องที่เขาระบุชั้นยศของนินจา นารูโตะยังคงเป็นเกะนินอยู่ไม่ได้เลื่อนขั้นแต่อย่างใดนะคะ ในขณะที่เพื่อนบางคนที่ 2 ปีที่แล้วยังเป็นจูนิน แต่ในภาคนี้ได้เลื่อนขั้นเป็นโจนินแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ชิกามารุหรือซากุระเป็นต้น ทั้งนี้การเลื่อนยศแบบนี้ถือเป็นกลไกปกติของการเลื่อนชั้นยศนินจาในโคโนฮะอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านการทดสอบและได้เป็นจูนิน ก็จะมีการเว้นช่วงเพื่อสะสมประสบการณ์ประมาณ 2-3 ปีขึ้นไป และหากในช่วงนั้นมีผลงานที่โดดเด่นมีคุณสมบัติที่พิจารณาแล้วว่าเห็นควรว่าเหมาะสมที่จะแต่งตั้งให้เป็นโจนินหรือโจนินพิเศษ เบื้องบนก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งเลื่อนยศให้ซึ่งมันก็จะแล้วแต่การพิจารณาของเบื้องบนนะคะ ไม่ได้ฟริกว่าหลังจากที่เป็นจูนินมาแล้ว 2 ปีก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นโจนินอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่สถานการณ์และความเหมาะสมในเวลานั้นๆของแต่ละคนซึ่งในกลุ่มเด็กโคโนฮะที่สอบจูนินพร้อมกับนารูโตะ เนจิคือคนที่ได้เป็นโจนินก่อนใครเพื่อน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่านารูโตะโตขึ้นแล้วไม่เหมาะกับการเลื่อนขั้นนะ บอกเลยว่ายิ่งโตนารูโตะยิ่งเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความคิดความอ่านรอบคอบมากยิ่งขึ้น มีประสบการณ์ มีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือ หลักการตลอดจนคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่ดีไม่จำเป็นจะต้องสร้างหรือเรียนรู้ผ่านตัวอักษรในหนังสือเท่านั้นแต่ประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอในการทำภารกิจหรือในการดำเนินชีวิตก็ถือเป็นครูชั้นดีในการช่วยเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำที่ดีของนินจาแต่ละคนได้ด้วยเช่นกัน และนี่คือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานว่าหลังจากนั้นคาคาชิไม่ได้มีการแต่งตั้งให้นารูโตะเป็นจูนินหรือก็คือนารูโตะณตอนนั้นไม่ได้มีความสนใจในเงื่อนไขที่คาคาชิเสนอให้เขาว่าจะต้องเรียนหนังสือใหม่โดยแลกกับการที่คาคาชิจะแต่งตั้งให้เป็นจูนินถ้าเกิดว่านารูโตะยอมทำตามจนจบเนื้อหาหลักสูตรต่างๆ แต่การที่นารูโตะไม่ว่าจะเป็นในภาค The Last ในภาคฮิเดน ในภาคชินเดนต่างๆ ยังคงเป็นนารูโตะที่เป็นเกะนินอยู่ก็หมายความว่านารูโตะณตอนนั้นไม่ได้สนใจที่จะรับข้อเสนอในการแต่งตั้งเป็นจูนินของคาคาชินั่นเอง อย่างที่บอกว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในบางครั้งมันก็สามารถสอนเรื่องเหล่านั้นได้ดีกว่าการที่จะไปให้นั่งอ่านหนังสือต่างๆซะอีก เพราะสำหรับนารูโตะการเลื่อนขั้นหรือไม่นั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ว่าพอโตแล้วสอบเป็นจูนินไม่ได้ แต่มันเป็นประเด็นในเรื่องที่ว่าพอโตแล้วมันมีอะไรให้ทำให้คิดมากยิ่งขึ้น จึงไม่มีเวลามาสนใจว่าตัวเองยังเป็นเกะนินยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นจูนินเป็นโจนินอะไรแบบนี้มากกว่า เพราะคนอย่างนารูโตะที่ได้เป็นถึงวีรบุรุษในสงครามโลกนินจา คงไม่มีใครกล้าที่จะมาดูถูกเหยียดหยามหรือด้อยค่าความสามารถของเขา เพียงเพราะว่าเขาเป็นแค่เกะนินเท่านั้นทุกคนว่าจริงไหมล่ะ และนอกจากหลักฐานที่เป็นข้อมูลในหนังสือ Data Book ที่ได้กางให้ดูไปเมื่อครู่แล้ว พี่มินก็เลยจะขออัญเชิญบทสัมภาษณ์ของอาจารย์คิชิโมโตะคนวาดและคนเขียนนารูโตะที่เคยได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งนินจาของนารูโตะในช่วงที่มีการโปรโมทหนังภาคโบรูโตะ The Movie โดยถือเป็นการยืนยันคำตอบในข้อสงสัยด้วยตัวของอาจารย์เองเลยนะคะ พิธีกรได้ถามว่าเมื่อพูดถึงความฝันของนารูโตะที่เขาอยากจะเป็นโฮคาเงะซึ่งในตอนนี้ก็ได้เป็นจริงๆแล้วอยากจะทราบว่าก่อนที่จะมาเป็นโฮคาเงะนารูโตะได้ผ่านการเลื่อนขั้นเป็นโจนินตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งอาจารย์คิชิโมโตะก็ได้ตอบข้อสงสัยด้วยการยืนยันว่านารูโตะไม่ได้เป็นโจนินนะ แต่เขาเป็นโฮคาเงะที่มาจากการเป็นเกะนิน หรือก็คือเป็นนินจาระดับเกะนินแล้วก็โดดข้ามขั้นไปเป็นโฮคาเงะเลย โดยอาจารย์คิชิโมโตะก็ได้มีการพูดถึงซาสึเกะไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยบอกว่าซาสึเกะก็เหมือนกันรายนั้นไม่ได้เป็นทั้งจูนินและโจนิน เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาเป็นนินจาที่หลบหนีออกจากหมู่บ้าน ทั้งนี้อาจารย์คิชิโมโตะก็ได้ย้ำอย่างอารมณ์ดีว่า เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ฮามากๆกับคนที่จู่ๆเป็นเกะนินแล้วโดดข้ามขั้นไปเป็นโฮคาเงะเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เข้ากับตัวนารูโตะดี เพราะการที่ในชีวิตมีแต่เรื่องที่เหนือความคาดหมาย ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายของนารูโตะที่เขาสร้างมานั่นเอง และมันก็สอดคล้องกันดีกับสิ่งที่นารูโตะเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ลงสอบจูนินว่า
ไม่มีทางหรอก คนอย่างฉันไม่เคยคิดหนี ฉันขอตอบ
โอ้โห
ถึงจะเป็นเกะนินไปชั่วชีวิต ฉันก็ต้องเป็นโฮคาเงะให้ได้อะเรื่องอื่นช่างมันเถอะ
<laughs> ให้ตายสิ มีคนส่งกระดาษเปล่าแล้วสอบผ่านด้วย
ซึ่งคำพูดที่นารูโตะเคยให้ไว้ณตอนนั้นก็ได้กลายเป็นจริงแล้วณตอนนี้ เพราะงั้นสำหรับคำถามและข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่นารูโตะได้เป็นเกะนินเป็นจูนินหรือเป็นโจนินก่อนที่จะเป็นโฮคาเงะนั้น ก็ถือเป็นอันเคลียร์กันนะคะนารูโตะเป็นเกะนินคนแรกที่ได้เป็นโฮคาเงะเพราะไม่เคยเลื่อนขั้นเป็นจูนินหรือโจนิน และในภาคโบรูโตะซึ่งเป็นภาคล่าสุด เจ้าตัวเขาก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะคะว่าเป็นเกะนินแล้วมาเป็นโฮคาเงะขอยืนยันอีกครั้งว่านารูโตะเป็นเกะนินคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เป็นโฮคาเงะเป็นอันเข้าใจตามนี้นะคะ ส่วนเนื้อหาในคลิปต่อไปจะมีประเด็นอะไรให้มาพูดถึงกันนั้นก็รอติดตามกันนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไป และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า